สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ช่วงที่จังหวะดาวพุธเดินถอยหลัง ดาวพุธเขาเดินถอยหลัง มาสถิตภพการเงินนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วย แล้วก็มาอยู่กับดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวคู่สมพลด้วยตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 11 เมษายน เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวมังกรค่ะ นะคะโอ้โหทำให้ตัวตนของคุณช่วงนี้มีพลังนะคะพลังเขาเรียกว่าพลังคู่พลังคู่ส่งเสริมคู่คู่พละกำลังนะคะ ช่วงนี้ชาวมังกรจะมีโอกาสมีโชคทางการเงินนะคะการติดต่อการเจรจาการค้าการขายอันนั้นน่ะมีโอกาสการทำเงินเข้ามาอยู่แล้วรับทรัพย์จับเงินนะคะบางท่านนะคะมีโอกาสในเรื่องเงินทางไกลเงินการต่างประเทศต่างๆนะคะรวมไปจนถึงเงินที่เราทำงานมาแล้วเราต้องได้เงินนะคะบางอย่างนะคะอย่างบางท่านทำงานอะไรมาแล้วแล้วรอเงินอย่างเงี้ย นะคะ เงินจากโปรเจกต์อะไรได้แล้วก็รวมไปจนถึงเงินบางท่านอาจจะมีโอกาส นะคะในเรื่องของ ออนไลน์ต่างๆก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะส่วนบางท่านเนี่ยช่วงจังหวะนี้นะคะช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรเอ่ยการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะต่างๆนานา บางท่านกำลังจะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของงานงานใหม่งานทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะที่ทำกินใหม่ นะคะช่วงจังหวะนี้ไม่ว่าชาวมังกรเจรจาอะไรใดๆซึ่งก็เป็นผลประโยชน์ทางการเงินมาให้ นะคะกับชาวมังกร ส่วนชาวมังกรค่ะเรื่องที่ควรระวังก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะคะ เรื่องที่ควรระวังเนี่ยดาว เรียกว่าดาวพุธเนี่ยเขามาจากภพอรินะคะบางทีก็ระวังปัญหา หรือจะมีค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายได้นะคะตรงนี้หรือค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติคนในบ้าน นะคะตรงนี้ก็ได้ด้วย ส่วน ช่วงนี้ชาวมังกร นะคะก็ ระวังการขัดแย้งกับคนใกล้ตัว ที่สำคัญการขับขี่ยวดยานพาหนะ ก็ห้ามประมาทด้วยเช่นกันนะคะของชาวมังกรเนี่ยนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่ของชาวมังกรเนี่ย ก็มองว่า คุณจะแคล้วคลาดคุณจะปลอดภัยนะคะคุณจะโชคดีนะคะเพราะว่าบังเอิญว่าเดี๋ยวพอปลายเดือนมีนาคุณจะได้ดาวเกตมาสถิต ภพมรณะแต่ก็ระวังปัญหาสุขภาพเก่าๆมันย้อนกลับเข้ามาด้วยนะคะของชาวมังกร ทีนี้นะคะเรามาดูกันค่ะบางท่านได้มีโอกาสในเรื่องการซื้อการขายบ้านหรือได้ทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกการจัดการเอกสารไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกก็ได้นะคะแล้วก็รวมไปจนถึงงานนะเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานได้งานใหม่การทำอะไรใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆก็เกิดขึ้นนะคะช่วงนี้ อย่างน้อยๆตัวตนของคุณมีพลังนะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็น่าจะเอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาได้ปัญหาที่เข้ามาถาโถมขนาดไหนก็ยังเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนช่วงนี้ชาวมังกรอาจจะมีค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย สุขภาพร่างกายก็ได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะหรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้ค่ะนะคุณอาจจะกำลังบุกเบิกกำลังเริ่มต้นกำลังลุยละในเรื่องของช่องทางเงินใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะใครที่กำลังบุกเบิกใครที่กำลังเริ่มต้นมันคือโชคของคุณความสำเร็จของคุณโอกาสของคุณ นะคะ งานส่วนตัวได้ไหมได้งานไม่เปิดเผยได้ไหมก็ได้นะคะตรงนี้มันคือโอกาสของคุณในภายภาคหน้าส่วนใครที่อยากจะ ใครที่ทำงานที่ต้องติดต่อธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลหรืองานไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอันนี้ก็โดดเด่น แล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงบางทีคุณอาจจะปัดฝุ่นงานเก่าๆขึ้นมาทำใหม่ก็ได้นะคะตรงนี้เกิดขึ้น จุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานกลายเป็นโอกาสความโชคดีความสำเร็จความสุขความสมหวังสมปรารถนาจุดพลิกผันจุดเปลี่ยนแปลงนะคะส่วนบางท่านมีงานไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยอสังหาก็มีนะ ตรงนี้งานเงินไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์อสังหาได้ด้วยนะคะนั่นคืออีกหนึ่งเรื่องส่วนโชคค่ะนะคะโชคโอ้โหจะบอกว่าช่วงนี้ชาวมังกร จะมีโชคคุณอาจจะไปสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้ ผู้ใหญ่ที่ ล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างนั้นก็อาจจะมีโอกาสมีโชคด้วยนะคะตรงนี้ด้วยแล้วก็รวมไปจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชครวมไปจนถึงโอกาสโชคไม่คาดคิดโชคไม่คาดฝันการเปลี่ยนแปลงชีวิตการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน แล้วก็ช่วงนี้นะคะโอ้ มังกร ใครที่ทำอะไรมาหนักเอาเบาสู้มาทุกอย่าง คุณกำลังจะได้ผลตอบแทนตรงนั้นกลับคืนมาด้วยนะคะของชาวมังกร ช่วงนี้ชาวมังกรค่ะ นะคะ ก็จะมองว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นได้ นะคะตรงนี้ส่วน ในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ใครที่มีเป็นอะไร ก็ระวังโรคเก่าหวนกลับด้วยก็แล้วกันหรืออาจจะต้องมีการไปปรึกษาหารือพบแพทย์หรือคุณอาจจะตั้งใจก็ได้ตั้งใจอยากจะไป เสริมสรรอะไรก็ว่ากันนะคะตรงนั้นส่วนในเรื่องของ ความก้าวหน้าความสำเร็จโอกาสของชาวมังกรกำลังจะเกิดขึ้นชีวิตต่อไปนี้ของคุณคุณกำลังจะมีโชคใหญ่ในชีวิตด้วยโดยเฉพาะเดี๋ยวดาว ราหู นะคะเขาจะเดินเขาจะย้ายราศีอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหยิ่งคุณกำลังจะมีโชคใหญ่ในชีวิตมากๆความสำเร็จอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเกิดการเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะคะนำพาให้คุณได้เกิดโอกาสดีๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้คิดทำอะไรเหนื่อยอะไรลุยไปเลยนะคะให้ลุยให้เริ่มตรงนี้มันจะเกิดโอกาสที่ดีส่วนในเรื่องของความรักอ่ะบอกนิดนึงในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก ก็อาจจะมีในเรื่องของความรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายภายในครอบครัวภายในบ้านนะคะรวมไปจนถึง ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารอะไรอย่างนั้นนะคะนั่นคือความรักค่ะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็ ในหลายๆท่านนะคะก็ อาจจะกำลัง มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง นะคะนั่นคือความรักมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนแปลงจุดพลิกผัน เพราะว่า จะใช้คำว่าไงดีอะ พุธมาจากภพอริ นะคะ ก็ มาสถิตการเงินแล้วก็ไป โยกไปถึงบ้านอ่ะบางทีอยู่เป็นครอบครัวกันอย่างเงี้ยบางท่านก็จะมีปัญหานะคะมีปัญหาในเรื่องของ ใครที่ห่างเหินกันแล้วนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ยการจัดการ นะคะในเรื่องของเอกสารธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันพัฒนาการกันส่วนสำหรับชาวโสดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้พบรัก นะคะพบรักมาจากสายงานการทำงานแต่ก็เชื่อว่าบางท่านก็อาจจะมีคนมีตำหนิเข้ามาก็ได้แต่ก็เชื่อว่าให้ดูๆไปก่อนเถอะนะคะของชาวมังกรนะคะดูๆไป ทีนี้ค่ะเรามาดูกันนะคะเรามาเจาะลึกอย่างเดียวเลยค่ะงานเงินค่ะ นะคะการงานการเงิน สุขภาพร่างกาย ชีวิตความเป็นอยู่บ้านทรัพย์สิน ของชาวมังกร งานขอให้ลุยขอให้เริ่มคุณอยากจะทำอะไรตอนนี้ต้องลุยต้องเริ่มแล้วนะคะอย่าปล่อยให้โอกาสมันลอยไปนะคะเพราะช่วงนี้จังหวะมาหรือคุณอาจจะแบบว่าเคยมีความคิดอยากจะทำแล้วยังไม่ได้มีโอกาสตอนนี้ก็ต้องได้เริ่มต้นแล้วนะคะมันก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยหน้าที่การงานมันก้าวหน้ามีความสำเร็จนะคะติดต่อเจรจาอะไรก็ต้องเร่งติดต่อเจรจาความสำเร็จก็เกิดขึ้นนะคะพ่อค้าแม่ขายอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องขมักเขม้นละ นะคะส่วนบางท่านเนี่ย ก็จะตัดสินใจการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานนะเพราะบางท่านก็อาจจะมีปัญหากับใครก็ได้ในสายงานนะคะตรงนี้มีจุดเปลี่ยนค่ะนะคะมีจุดเปลี่ยนแปลงส่วนบางท่านจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วย นะคะมีโอกาสได้งานจากผู้ใหญ่ใจดีได้โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจคุณอาจจะต้องไปติดต่อธุรกิจนักธุรกิจนะคะในทุนต่างๆนานาก็จะ มีโอกาสได้ผู้ใหญ่ใจดีเขาเรียกว่าลูกค้าก็คือผู้ใหญ่ใจดีนะคะตรงนี้ก็จะนำพาโอกาสความสมหวังสมปรารถนามาให้ส่วนบางท่านก็มีโอกาสได้ปัดฝุ่น งานเก่าๆได้ไหมได้แล้วก็ได้ลูกค้าเก่าๆก็ยังได้นะคะ ส่วน บางท่านมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของอะไรเป็นนายทุนตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองอยากจะทำงานไปเกี่ยวข้องกับอสังหา คุณมีที่ทางคุณมีที่ดินคุณมีที่เก่าคุณมีทรัพย์เก่าคุณอาจจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปเกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้เชิงพาณิชย์ได้ทั้งนั้นที่มันสร้างมูลค่าหรือสร้างรายได้ให้กับคุณก็ได้นะคะตรงนี้มันคือโอกาสของคุณที่ดีมากๆนั่นคือในเรื่องของการงานนะคะ เด่นก็คือความก้าวหน้าความสำเร็จต่างๆความเจริญต่างๆความมั่นคงต่างๆช่วงจังหวะชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกผันพลิกชีวิตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสความรุ่งโรจน์ เนี่ยนะคะโอกาสความรุ่งโรจน์เพราะฉะนั้นช่วงนี้คืออะไรคือให้ลุยให้ทำให้สร้างเท่านั้นเองนะคะส่วนบางท่านแค่ว่ามีปัญหากับคนใกล้ตัวในสายงานอย่างนั้นอ่ะ ก็ เรียกว่ายังไงดีอ่ะ ก็มองว่าคุณก็น่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้นะคะตรงนี้เพราะบางท่านมีคนใกล้ตัวในสายงานสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง นะคะหรืออาจจะมีการผิดใจกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการ ถูกใส่ความอะไรอย่างนั้นได้ทั้งนั้นนะคะแต่เราก็มองว่าคุณแก้ไขวิกฤตเป็นโอกาสแก้ไขสถานการณ์ได้บางท่านกำลังจะมีโชคการเงินมาจาก โชคเงินมาจากงานหรือโชคงานใหญ่ๆโอกาสใหญ่ๆสำหรับตัวเองมากๆนำพาโอกาสชีวิตของคุณต่อไปนี้คุณได้ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความเจริญรุ่งเรืองหรืองานที่คุณเป็นเจ้านายตัวเองก็จะมีความสำเร็จรุ่งโรจน์ด้วยเช่นกันโอกาสฟ้าเปิด นะคะตรงนี้โอกาสฟ้าเปิด ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะมังกรนะคะมังกรเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการเงินการทอง บางท่านได้เงินเก่าๆบางท่านได้เงินอะไรบางอย่าง นะคะเงินแบบไม่คาดคิดก็ได้ว่าจะได้บางท่านมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย บางท่านมีโอกาสตกลงเซ็นสัญญาตกลงว่าจ้างตกลงธุรกิจ กิจการกับลูกค้าทางไกลลูกค้าต่างถิ่นแดนไกลก็มีโอกาสใครทำงานสื่อใครทำงานบริการรับทรัพย์จับเงินในช่วงจังหวะนี้การเงินเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นะคะส่วนใครที่อยากจะพัฒนางานของตัวเองนะคะอะไรใดๆก็ได้เราอยากจะพัฒนางานของตัวเองอ่ะ เพื่อโอกาสการเงินอย่างเงี้ยอีกหนึ่งช่องทางรายได้อีกหนึ่งช่องทางลูกค้าอย่างนั้นก็ได้ด้วยโดยเฉพาะใครที่ทำไปเกี่ยวข้องกับสื่อ นะคะ ความรู้ความสามารถอยากจะมาสร้างตัวตนอะไรล่ะอยากจะมาเริ่มต้นทำอะไรล่ะโอกาสก็มาทั้งนั้น นะคะแล้วก็โดยเฉพาะบางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล การเงินบางท่านกำลังจะมีโชคการเงินมาจากทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกการซื้อการขายและการได้ทรัพย์สินได้ทรัพย์เก่าหรือช่วงนี้คุณกำลังจะต้องไปเคลียร์เอกสารล่ะ เอกสารไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทรัพย์เก่าหรือที่ทางที่ดินอะไรอย่างนั้นอ่ะคุณอาจจะต้องมีการจัดการมีการเคลียร์คุณอาจจะมีในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนหรือข้อตกลงอะไรกับเครือญาติอะไรอย่างนั้นอ่ะนะคะตรงนี้คุณก็อาจจะต้องมีการจัดการละ เงินช่วงนี้ขาขึ้นนะคะ ชาวมังกร ทำอะไรให้รีบให้ทำให้ลงมือให้ตั้งใจ ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะแค่เริ่มหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังมองไม่เห็นผลแต่ไม่ช้าไม่นานค่ะคุณกำลังจะมีโอกาสความสำเร็จมากๆนะคะแล้วก็ชาวมังกรบางท่านจะมีโชค การเงิน แบบที่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาส่งเสริมคุณก็ได้ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับหนึ่งประกันชีวิตประกันรถค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย เนี่ยมาแล้ว นะคะค่าใช้จ่าย หรือคุณอาจจะได้เงินอะไรบางอย่างเงินเก่าๆบางอย่างก็ได้นะคะเงินที่คุณรอคอยหรือเงินจากองค์กรอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ทั้งนั้น นะคะตรงนี้ด้วยนะของชาวมังกร ความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้า ในเรื่องของการเงิน นะจะเกิดขึ้นกับชาวมังกรช่วงนี้ เด่นมากๆโดยเฉพาะบางท่านได้เริ่มต้นงานใหม่งานทางเลือกใหม่ๆก็น่าจะเป็นในเรื่องของข้อตกลงเงินเดือนไหมมันก็น่าจะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นไหม นะคะตรงนั้นด้วยหรือคุณอาจจะไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับหน้าถือตากันนับถือกัน คนรู้จักก็ได้ค่ะ นะคะ จะมีโอกาสตรงนี้เขาอาจจะส่งเสริมสนับสนุนให้คุณได้โอกาสงาน โอเค หาเงินออนไลน์เด่นนะคะแต่การทำงานหาเงินออนไลน์บางทีก็ระวังการสื่อสารระวังการผิดพลาดในการสื่อสารบ้าง หรือระวังพวกแบบว่ามาจ้อง ดิสเครดิตบ้างนะคะอันนั้นน่ะก็ระวังนิดเดียว มาดูในเรื่องของโชค แล้วก็สุขภาพ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูในตำแหน่งบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์เครือญาติ สายมูเตลู คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่คุณเคยไปมาแล้วก็ได้ นะคะตรงนี้แล้วก็โชคของคุณนะคะโชคฟุกโชคเสี่ยงได้หมดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็มีโชคอะไรอีกบ้างโชคในเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหากับเครือญาติบางอย่างแต่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไปในเรื่องของธุรกรรมบางสิ่งบางอย่างไหมนะคะอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะธุรกรรม ก็น่าจะเป็นธุรกรรมไปเกี่ยวข้องกับการเงินการทองอะไรนั่นแหละ นะคะตรงนี้ส่วน ในบางท่านก็จะได้เงินเก่าๆ ใครที่เคยให้ใครกู้ยืมก็อาจจะได้อะไรเก่าๆคืนมาบ้างแหละแต่กว่าจะได้เล่นเอาเหนื่อยนะคะเล่นเอาเหนื่อยตรงนี้ แต่ถ้าคุณจะให้ใครยืมเงินอย่าประมาท ให้รอบคอบมีเงินก็ให้รอบคอบถ้าสมมติว่าคุณจะต้องมีใครมายืมเงินอะไรอย่างนั้นนะคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย นะก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่ง นะคะรวมไปจนถึงการถ้าคุณจะต้องทำอะไรร่วมกันกับใครบางทีถ้าไม่ใช่เครือญาติหรือใกล้ชิดบางทีก็ต้อง ตัดสินใจดีๆเท่านั้นเอง นะคะส่วนในเรื่องของโชคคือการงานที่มั่นคง การเงินที่ต่อไปนี้จะมีความสำเร็จและมั่นคงเกิดขึ้นอีกหนึ่งช่องทางการเงินช่องทางรายได้ใครกำลังอยากจะ ใครที่มีในเรื่องของการลงทุนแบบเก็งกำไรหรือกำลังอยากจะเรียนรู้การลงทุนเก็งกำไรก็ต้องมีประสบการณ์ก่อน นะคะหรือบางท่านกำลังได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะคะเงินจากทางไกลก็ได้ค่ะ นะคะตรงนี้หรือเงินมาจากการที่คุณลงทุนเก็งกำไรก็ได้ นะคะที่คุณลงไปแล้วนานมากแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะคุณก็อาจจะได้ผลกำไรตอบกลับมาด้วยแต่ถ้าใครที่คิดอยากจะเริ่มต้น ต้องมีประสบการณ์ นะต้องมีประสบการณ์สุขภาพร่างกายค่ะชาวมกรอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพร่างกายถ้าไม่ใช่คุณคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนใกล้ตัวเครือญาติคนในบ้านอย่างเงี้ยมีในเรื่องของสุขภาพร่างกาย เกิดขึ้น นะคะหรืออาจจะต้องมีการแบบว่า ไปตรวจเช็คไปรักษาสักทีหนึ่งแล้ว ก็ได้ด้วยค่ะนะคะมาก่อน การเงินจะไปกับบ้านไปกับคนในบ้าน <laughs> ด้วยนะเมื่อก่อนนะ ทำบ้านซ่อมบ้านอะไรอย่างนั้นอ่ะขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าประมาท นะคะอย่าประมาท แล้วก็ ระวังเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้น ระวังการเสียเงิน นะคะใครที่ไป F หรือไปทำอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปเกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็ระวังด้วยเท่านั้นเองอะนะก็ระวังสักนิดนึง เพราะว่าจริงๆอะดาวพุธมาจากภพอริด้วยอะนะคะตรงเนี้ย มีเงินให้จะมีเงินก็มีเงินเขาเรียกว่ามีเงินก็กอดเงินแน่นๆ นะคะมีเงินก็กอดเงินแน่นๆ โอเค ส่วนบางท่านกำลังรอคอยการได้เงินอยู่เงินเยียวยาเงินอะไรก็ว่ากันเงินออกงานก็ว่ากัน นะคะตรงนี้ ส่วนใครที่แบบว่า มีเรื่องของ ธุรกรรมการเงินที่เป็นปัญหามายาวนาน หรือธุรกรรมการเงินที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีในเรื่องของคดีความอะไรก็ได้ นะคะตรงนี้ก็จะมองว่า คุณน่าจะผ่านพ้นมาได้ นะคะ <coughs> ผ่านพ้นได้ค่ะ เด่นๆด้วย ชาวมังกรช่วงนี้ ใครอยากจะไปมูเตลูกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปมูเตลูกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ก็ขอพรให้กับตัวเองค่ะนะคะขอความเจริญให้กับตัวเอง นะคะขอศัตรูปัญหาแพ้ภัยภัยรีพินาศไปจบสิ้นไปนะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรบางอย่าง นะคะโอเคมาดูในเรื่องของ โชคอะเรามองว่าเป็นโชคบุญวาสนาบุญส่งเสริมด้วยล่ะ ก็เชื่อว่าคุณน่าจะมีอะไรก็ เขาเรียกว่าแคล้วคลาดได้ ใครอยากได้บ้าน ใครทำงานเก็บเงินมาละมาระยะหนึ่งละตั้งใจมากๆเลยอยากจะมีบ้าน นะคะคุณก็จะมีโอกาสได้บ้านนะคะตรงนี้ เพราะบางท่านมีความหวังมากๆเลยว่าอยากจะได้บ้านบางท่านมีเกณฑ์การยื่นเรื่องกู้กับคนใกล้ตัวก็ได้นะคะตรงนี้เกิดขึ้น นะคะในเรื่องของบ้านบางท่านจะมีโอกาสได้บ้านรวมไปจนถึงบางท่านที่มีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์กับเครือญาติก็ต้องมีการจัดการการเคลียร์แล้วล่ะเอกสารเคลียร์ทรัพย์สินสินทรัพย์การแบ่งทรัพย์สินสินทรัพย์ละ นะคะก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนบางท่านก็จะมีเหตุในเรื่องของการเดินทางการไกลบ้านอาจจะต้องไปติดต่อธุรกิจกิจการการงานอันนั้นคือโชคค่ะแล้วก็บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการทำมาหาเงินทำงานอยู่กับบ้านได้เงินทำออนไลน์ทำอะไรก็ได้เปิดร้านค้าอะไรกันเงี้ยได้หมดส่วนบางท่านจะบูรณะบ้านซื้อของใหม่เข้าบ้านก็มี ค่าใช้จ่ายนะคะที่สำคัญ ใครที่มีในเรื่องของเอกสารอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับเครือญาติอย่างเงี้ย ก็น่าจะเคลียร์น่าจะไกล่เกลี่ยได้เพราะบางท่านมีปัญหาเรื้อรังคาราคาซัง นะคะไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะ หรือบางท่านจะเอาบ้านขึ้นมาเป็นธุรกิจล่ะ เป็นงานอีกหนึ่งงานของคุณล่ะ งานเก็บค่าเช่าอะไรอย่างนั้นก็ยังได้เลย นะคะก็ยังได้ด้วย เงินมันจะมานะคะทรัพย์สินจะมานะชาวมังกร ความมั่นคงชีวิตความเป็นอยู่บ้านหมายถึงความมั่นคงชีวิตความเป็นอยู่หน้าที่การงานได้นะคะตรงนี้มันจะเกิดความมั่นคงเกิดโอกาสเหนื่อยลุยสู้แล้วมีหวังเหนื่อยลุยสู้แล้วสำเร็จ แล้วก็บางท่านก็โชคดีนะคะได้ผู้ใหญ่ในบ้านส่งเสริมด้วยบางท่านมองในมุมดีก็ได้ผู้ใหญ่บางท่านเป็นเด็กคุณก็อาจจะได้ผู้ใหญ่ในบ้านส่งเสริมได้ นะคะ ใครที่ต้องเดินทางไกลบ้าน ก็อาจจะหมายถึงการที่คุณอาจจะต้องมีบ้านอีกที่หนึ่งมีที่พักอีกที่หนึ่งก็ได้ โอ้พระเจ้า โชคมาค่ะ โชคเลขอายุผู้ใหญ่ในบ้านด้วยค่ะ นะคะถ้าใครคิดจะเสี่ยงโชคอย่างเงี้ย เลขอายุได้นะคะตรงนี้เลขอายุ รวมไปจนถึง โอ้โห เลขที่บ้านก็ได้ นะคะรวมไปจนถึงเลขที่บ้าน รวมไปจนถึงเลขที่รถทะเบียนรถก็ยังได้เลยค่ะนะคะรู้สึกว่าคุณจะมีดวงโชคด้วย นะคะแล้วก็ ในบางท่านก็กำลังจะมีงานคู่ขนานร่วมกันกับเครือญาติ นะร่วมกันกับเครือญาติ โอเคอะทีนี้เรามาดูบทสรุป แต่ระวังนิดนึงปัญหาสุขภาพร่างกายของคนใกล้ตัวนะคะตรงนี้ ระวังหน่อยนึง เปลี่ยนงานย้ายงานออกงานการได้งานทางเลือกใหม่ๆโอกาสช่องทางการเงินใหม่ๆอยากจะทำอะไรขอให้ลุยคุณอาจจะช่วงชิงคุณอาจจะชิงก็ได้คุณอาจจะรู้สึกเฮ้ยตอนนี้ฉันต้องทำแล้วไอ้นั่นน่ะนะคะเดี๋ยวเวลามันจะผ่านไปก็เป็นโอกาสของคุณหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะปัดฝุ่นงานเก่าๆช่องทางอะไรเก่าๆขึ้นมาทำสร้างงานสร้างเงินก็มีโอกาสนะคะแล้วก็บางท่านมีโชคกับทรัพย์สินทรัพย์เก่า ก็มีด้วยนะคะแล้วก็บางท่านก็จะได้บ้านใหม่ก็มีเช่นกัน นะคะส่วนในเรื่องของการเงินจากนี้ไปเป็นต้นไปคุณคาดหวังอะไรคะคุณมีอะไรคาดหวังอยู่ในใจนะคะตอนนี้คุณกำลังจะได้เงินมาจากการคาดหวังมาจากการกระทำตรงนั้น ส่วนบางท่านตัดสินใจออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน นะก็กำลังจะมีงานทางเลือกใหม่ใครว่างงานก็ต้องได้งาน นะคะตรงนี้ด้วยนะ โอกาสมาทั้งนั้นเลยอะในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของการเงิน นะคะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นหมายถึงความเจริญความก้าวหน้า นะคะ ความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศ ที่สำคัญความสำเร็จ นะคะเท่านั้นความสำเร็จในภายภาคหน้าอันใกล้คิดอยากจะเริ่มคิดอะไรวางแผนอะไรต้องทำแล้ว นะคะสิ่งดีๆก็จะย้อนกลับคืนมาแล้วก็ไม่ช้าไม่นานโอ้โหชีวิตของคุณจะเกิดความรุ่งโรจน์ด้วยอะนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทอง สุขภาพร่างกายอาจจะมีค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกายกับใครบางคนแล้วก็การขับขี่ยวดยานพาหนะอะไรห้ามประมาทนะในช่วงจังหวะนี้นะคะอย่าประมาทอย่าประมาทเท่านั้นเอง หรือการทำอะไรก็ได้อย่าประมาทเลินเล่อนะคะอย่าประมาทเลินเล่อ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็โดยเฉพาะบางท่านก็อาจจะมีเหตุในเรื่องของการรักษา บางท่านตั้งใจเสียเงินรักษาสุขภาพหรือตั้งใจเสียเงินในเรื่องของอะไรการผ่าตัดผ่าเจาะผ่าสัน นะคะตรงนั้นก็น่าจะประมาณนี้ค่ะนี่คือเรื่องทั้งหมดของชาวมังกรในเรื่องของ จังหวะที่ดาวพุธเขาเดินถอยหลังบางท่านได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะเงินเก่าๆบางสิ่งบางอย่างหรือได้โชคทรัพย์สินทรัพย์เก่าอะไรก็ได้ นะคะตรงนี้ด้วยหรือเงินที่คุณลงทุนเก็งกำไรอะไรยาวนานมาแล้วคุณก็ได้โชคการเงินตรงนั้นก็มี นะคะนี่ก็คือชาวมังกรค่ะช่วงนี้นะคะใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะคลิปที่เราอยากจะฟัง มันไม่เด้งหรือไม่เจอสักทีหนึ่งคุณกดเข้าไปที่ช่องเลยค่ะแล้วก็ไปดูที่คลังวิดีโอไปไล่ดูที่คลังวิดีโอจะมีคลิปขึ้นมาให้นะคะแล้วก็หรือ playlist ก็ได้นะคะตรงนี้เพราะว่าช่วงพักหลังนี้อารมณ์ประมาณว่าคลิปบางทีก็ไม่เด้งขอบคุณ FC ทุกท่านที่ยังติดตามรับฟังรับชมนะคะขอให้ FC ทุกท่านค่ะต่อจากนี้ไปชาวมังกรคุณเนี่ยรอบ18ปีนะคะ ดวงจะรุ่งเงินจะมานะคะตรงนี้เงินจะมาแล้วค่ะ ความเขาเรียกว่าความสมหวังความสมปรารถนาแต่มาจากการเริ่มต้นมาจากการบุกเบิกมาจากการเปลี่ยนแปลง เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ